สวัสดีปีใหม่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ กับดิฉันทวีรัตน์ จีรดิโลกค่ะ มาเจอกันค่ะกับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังคงมาอัปเดตนะคะ เรื่องราวของการลงทุนค่ะสำหรับผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มองหาวิธีนะคะ กูรูของเรามีพร้อมกันค่ะในรายการนะคะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราที่จะมาพูดคุยกันนะคะ อาจารย์สุเชษฐ์สุขแท้นั่นเองนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ มาดูมุมมองค่ะสำหรับหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะต้องวางกลยุทธ์อย่างไรกันบ้างกับปีใหม่นี้ รวมถึงคุณผู้ชมที่จะต้องการจะเคลียร์หนี้ที่คงค้างในปี ห้าเจ็ด นะทำยังไงดีให้เงินเนี่ยงอกเงยเป็นของขวัญปีใหม่เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีกันแบบนี้กับทางด้านของคุณฉัตรพงศ์วัฒนจีรัตน์นะคะผู้บริหารงานพัฒนาการให้คำปรึกษาลูกค้าบุคคลจาก K-Expert ธนาคารกสิกรไทยค่ะ แน่นอนความรู้มีมากมายตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรามาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจกันก่อนนะคะ ปัจจุบันค่ะเราก็เห็นว่าพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจของไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาครึ่งปีหลังพัฒนาการมีมากมายนะคะ ทางด้านของฝ่ายภาครัฐเนี่ยก็พยายามที่จะหาเสาหลักในการพัฒนาประเทศของเราต่อไปนะคะ ปีที่ผ่านมาถ้าย้อนไปคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่มาตรการในการเบิกจ่ายงบประมาณปี ห้าเจ็ด วงเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีการเร่งรัดวงเงินงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเอง วงเงินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทภายในธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีมาตรการช่วยเหลือชาวนา การเร่งรัดโครงการต่างๆ โครงการลงทุนจากทางด้านของ บี โอ ไอ นะคะ คือพยายามที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้เติบโตได้อย่างมั่นคง และก็พยายามผลักดันเงินเข้าสู่ระบบให้อย่างรวดเร็วมากที่สุดค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจที่ชัดเจน แผนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจ สี่ ด้านด้วยกันที่เขาว่า สี่ เสาหลักนั้นมีอะไรกันบ้าง เรามาอัปเดตกันค่ะ สี่เสาหลักที่หนึ่งนะคะ คือต้องการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันรวมถึงเรื่องของการส่งออกของบ้านเรา ส่วนหนึ่งเนี่ยถูกผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกค่ะ เราขาดความสามารถในการผลิตสินค้าให้ตรงกับความต้องการของตลาดโลกนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของเรา คือพยายามจัดหาสินค้านะคะบริการต่างๆ ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างสู่เกษตรยุคใหม่ การรักษาความสมดุลนะคะ ระหว่างผลประโยชน์ของเกษตรกรและก็ผู้บริโภคต่างๆ เสาที่สองต้องเป็นไปในเรื่องของการยกเครื่องการศึกษาใหม่ค่ะคือเราต้องมีการตอบโจทย์นะคะการศึกษาของไทยทั้งในปัจจุบันมองไกลๆไปยังอนาคตค่ะ ก็มีงบประมาณด้านการศึกษากว่า ห้าแสนล้านบาทต่อปีนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม คุณภาพต่างๆเนี่ยถือว่ายังไม่ตอบโจทย์ทางด้านของเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่นะคะ จึงมีนโยบายนำการศึกษาสร้างเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็ง ดังนั้นการศึกษาต้องมีการปฏิรูปเสียใหม่ค่ะ การเรียนรู้การส่งเสริมอาชีวศึกษานะคะ รวมถึงการศึกษาระดับวิทยาลัยชุมชนด้วยกัน ส่วนเสาที่สี่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการปฏิรูปภาครัฐและรัฐวิสาหกิจค่ะต้องการให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นนะคะมีบริการเชิงรุกค่ะแล้วก็นำระบบรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์มาใช้แบบเต็มรูปแบบนะคะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเขาเป็นยุคดิจิตอลกันแล้วนะคะและเสาสุดท้ายค่ะเสาสุดท้ายคือต้องการขจัดคอร์รัปชันนะคะสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงานนะคะดัชนีชี้วัดคอร์รัปชันที่จัดทำโดยองค์กรวัดความโปร่งใสนานาชาติเนี่ยเขาพบค่ะว่าสถานการณ์คอร์รัปชันไทยเนี่ยแย่ลงนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่อยลงมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลจึงให้ความสำคัญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการขจัดความคอร์รัปชันนะคะโดยเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างการอนุมัติและการใช้จ่ายเงินนะคะพยายามส่งเสริมภาคภาคีองค์กรสื่อเครือข่ายต่างๆให้มีการเฝ้าระวังและก็ตรวจสอบเรื่องของการทุจริตนะคะ อย่างที่บอกกันไปนะคะสี่เสาหลักจะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญค่ะที่จะเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจไทยให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะปลายปีที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมไปดูเรื่องของดัชนีหุ้นไทยเนี่ยอาจจะเห็นว่าภาวะค่อนข้างที่จะผันผวนนักลงทุนถ้าไม่ตามข่าวนี่เรียกได้ว่าตามกันไม่ทันนะคะเหมือนโต้คลื่นนะขึ้นขึ้นลงลงแบบงงๆเหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยปลายปีที่ผ่านมาค่ะนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะมองคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจของไทยนะคะหลายท่านมองเพิ่มคาดการณ์ดัชนีตลาดหุ้นไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะคาดว่าตลาดจะได้รับแรงหนุนจากมาตรการเศรษฐกิจนะคะรวมถึงการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐดังนั้นก็มีบางสำนักเหมือนกันที่มองข้ามมายังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าดัชนีจะไปเคลื่อนไหวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดทางด้านของคุณปรินทร์ พานิชภักดิ์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์เครดิตริยองเน่ Security Asia หรือ ซี แอล เอส เอ ประจำประเทศไทยนะคะก็เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ต่างชาติค่ะที่ปรับเพิ่มคาดการณ์ตลาดหุ้นไทยเช่นกันและปรับเพิ่มดัชนีสิ้นปีหน้านะคะสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดด้วยกันแล้วก็เพิ่มน้ำหนักตลาดหุ้นอาเซียนหลายแห่งนะคะเหนือเกณฑ์เฉลี่ยทางด้านของคุณปรินทร์ค่ะให้มุมมองภาพรวมตลาดหุ้นอาเซียนรวมถึงไทยปีหน้านะคะให้น้ำหนักลงทุนเหนือเกณฑ์เฉลี่ยตลาดหุ้นอาเซียนชื่นชอบตลาดหุ้นไทยเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเป็นพิเศษค่ะซึ่งทางด้านของ Credit Rionne Security Asia นะคะก็ให้น้ำหนักลงทุนเหนือเกณฑ์เฉลี่ยแก่ตลาดอาเซียนทั้งสี่ประเทศที่บอกกันมาแต่ลดน้ำหนักลงทุนต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยสำหรับตลาดหุ้นเกาหลีใต้ไต้หวันนะคะเพราะว่าทั้งสองประเทศถือว่าไม่มีภาพในประเทศที่เรียกว่ายังไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่แต่ว่ามองปีห้าแปด น่าจะเป็นปีที่หุ้นไทยขึ้นได้อีกมากค่ะถ้าสภาพคล่องทั่วโลกมีอีกมากซึ่งก็มองสองประเด็นนะคะประเด็นแรกคือเศรษฐกิจสหรัฐแม้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในไตรมาสสามแต่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังไม่ดีจริงนะคะแต่ถ้าดูแล้วตัวเลขการผลิตการจ้างงานถือว่าค่อนข้างที่จะปรับตัวดีขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะคงต้องลุ้นกันนะคะว่าปีใหม่ปีนี้เนี่ยจะเห็นข่าวจากทางด้านของเฟดพูดถึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วแค่ไหนนะคะบางฝ่ายก็มองว่าครึ่งปีบางฝ่ายก็มองว่าครึ่งปีหลังนะคะเดี๋ยวติดตามกันแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เราคงต้องพักกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะกลยุทธ์การลงทุนในปีใหม่ควรจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าค่ะ
เพราะเงินของคุณมีค่าจึงต้องวางแผนการลงทุน ซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับบลจกรุงไทย เพื่อหักลดหย่อนภาษีสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท การันตีด้วยรางวัลบริษัทจัดการกองทุนที่ดีที่สุดของไทย สาม ปีซ้อน มีนโยบายการลงทุนที่หลากหลายให้เลือก ซื้อง่ายที่ธนาคารกรุงไทย ทางออนไลน์ เค แทม Smart Trade หรือผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุก
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากกว่า ห้าสิบ ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุก คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ทำไมสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เห็นแรงเหมือนที่สมัครไว้เลยอะ
ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ คุณเองก็แก้ไขเองได้ครับ เช็คตำแหน่งและลักษณะการวางของโมเด็มแต่ละรุ่น ควรวางอยู่จุดกึ่งกลางของบ้านให้มากที่สุด เพราะไม่ว่าคุณจะใช้งานจากมุมไหนของบ้าน สัญญาณจะกระจายได้เท่าๆกันนั่นเองครับ นอกจากนั้นควรหลีกเลี่ยงการวางโมเด็มใกล้สิ่งกีดขวางที่จะมาปิดกั้นสัญญาณครับ ที่สำคัญไม่ควรวางใกล้โทรศัพท์ไร้สาย หรืออุปกรณ์ที่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ทำไมชั้นสองไม่ค่อยมีสัญญาณ ไวไฟ เลยอะคะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มสัญญาณ Wi-Fi แบบง่ายๆ ที่คุณเองสามารถทำได้ที่บ้านนะครับ เพียงคุณมีโมเด็มเก่าก็สามารถนำมาเป็นตัวเพิ่มสัญญาณได้ หรือสามารถหาซื้ออุปกรณ์เพิ่มสัญญาณ Wi-Fi หลากหลายชนิดในท้องตลาด เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ใช้เน็ตที่เร็วและแรงขึ้นครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูออนไลน์ ดอท คอม ครับ ที่หนึ่ง Broadband Internet True Online
ค่ะกลับมาติดตามกันต่อนะคะในช่วงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะอยากจะมองหากลยุทธ์ดีๆในการลงทุนในปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุยกันค่ะกับทางด้านของอาจารย์สุเชษฐ์สุขแท้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะต้องบอกสวัสดีปีใหม่นะ
สวัสดีครับแนนครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีปีใหม่
<laughs> ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากครับ ซื้อหุ้นตัวไหนรวยขึ้นทุกตัว
สาธุ <laughs> แต่ยังไงก็ตามนะกลยุทธ์ปีใหม่นี้จะแตกต่างจากปีเก่าไหมคะ
<laughs> ครับ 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 ไทยพาณิชย์มองอย่างนี้ครับ ไทยพาณิชย์มองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้วก็มองว่าการผ่อนคลายทางการเงินไม่ว่าจะเป็นทางจีนกับทางญี่ปุ่นเองเนี่ยมันจะสอดคล้องทำให้ดัชนีตลาดทรัพย์ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้
อืม
ไทยพาณิชย์วางตำแหน่งของอินเด็กซ์ไว้นะครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับ
อืม
แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมที่ให้ให้ไว้ตามกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็จะเป็นแยกกระจายตามกลุ่มอุตสาหกรรม
ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านคุณแอนครับ
ค่ะ
กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีลักษณะการเติบโตเนี่ยมันจะเป็นคอลเลกชันจากกลุ่มอุตสาหกรรมของน้ำมันที่มีความผันผวนอยู่นะครับถ้าน้ำมันจบสิ้นในทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้กลุ่มต่างๆเดินหน้าได้วันนี้เอาหุ้นมาฝากห้าตัว
อือหือ ค่ะ อืม อ่า ขอเก็บหุ้นหน่อย
นะปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่เอาหุ้นมาฝากตัวแรกนั้นเป็น เอ วี ครับนะราคาน้ำมันลดไปเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ
นะ เอ วี จะดีขึ้น
เอ เอ วี
เอ วี
เอ วี เฉยๆ อ๋อ
เอเชีย
ค่ะ
อ่า เอ วี แอร์เอเชีย
อ๋อเอเอวี
แอร์เอเชียแอร์เอเชีย
ค่ะ
ราคาเป้าหมายวางไว้เจ็ดบาทอันนี้จากผลของน้ำมันเลยตัวที่สองผลเดียวกันเป็นการท่องเที่ยวก็คือนกแอร์
อืม อืมวันนี้มาเป็นสายการบินเลยนะคะ
เอ็นโอเค สายการบินเนี่ยตอนนี้ราคามันเป็นเงี้ยปรับตัวในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ในนกแอร์เนี่ยวางตำแหน่งไว้ที่ระดับราคายี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเลยนะครับตำแหน่งตัวที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของมาด้วยสายการบินแล้วเนี่ยมาอีกตัวหนึ่งเอาท่องเที่ยวหน่อยเอราวัณ
อ๋อค่ะ
อ่าอ่าผลการงานของเอราวัณเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็วางเป้าหมายราคาไว้ที่เจ็ดบาท
อีอาร์ดับเบิลยูนะ อืม
สามตัวนี้เนี่ยเล่นถึงเมื่อไหร่
ค่ะ
เล่นหนึ่งเล่นเรื่องธีมน้ำมันสองเล่นเรื่อง ใน ฤดูกาลเพราะนั้นเพราะนั้นพอจบเดือนมีนาเมษาแล้วเนี่ยนะครับก็ปรับละ
ค่ะท่องเที่ยว อือฮึอือฮึ
นะครับคราวนี้ของฝันปีใหม่
ค่ะ เล่นประมาณสามเดือนนะคะอืม
สามเดือนสามเดือนกลุ่มต่อไปเป็นหุ้นอีกสองตัวนะครับเป็นลักษณะของการปรับในทางที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างดีสามตัวเลย
ค่ะ
ตัวแรกเป็นอมตะ อันนี้เล่นธีมระยะกลางยาวเลยการท่องเที่ยวปรับในทิศทางที่
อืม ค่ะ
การเกิด เอ ซี เกิดขึ้น
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านะครับวางตำแหน่งราคาไว้ประมาณยี่สิบบาท
อมตะ ยี่สิบบาทนะคะ
ยี่สิบบาท
อืม
ตัวที่สี่เป็นบริษัทหลักทรัพย์ครับ เอ เอส พี
เอ เอส วี อ๋อ Asia Plus
เอเชียพลัสนะครับลักษณะการเติบโตอย่างต่อเนื่องราคาเป้าหมายวางไว้ที่บาทห้าบาทห้าสิบ
ค่ะ ห้าบาทห้าสิบ
ครับตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นธีมที่ทางไทยพาณิชย์อยากเรียนนำเสนอมากๆมากๆเป็น
มากๆ
ไอทีดี
ค่ะ
ครับ
ไอ ที ดี เออจริงๆนี่ลากยาวตั้งแต่ปลายปีแล้วนะ
ไอที ดี ครับไอทีดี
ไอ ทีดี
อ่า
เนี่ย
เป้าหมายตอนนี้ขยับมาเป็น สิบบาทสี่สิบแล้วครับ
สิบบาทสี่สิบแล้วฮะ
สิบบาทสี่สิบแล้ว
จำได้ตอนนั้นอาจารย์แนะนำอยู่ประมาณหก
เจ็ดบาทแปดบาท
อุ้ยอาจารย์แนะนำตั้งแต่หกบาทจำได้
อืม อืมอืมนั่นแหละนั่นแหละตอนนี้ให้เป้าหมายไว้ทางไทยพาณิชย์เราให้เป้าหมายสิบบาทสี่สิบของขวัญปีใหม่ครับสามตัวบนเนี่ยเล่นสามเดือน
สามตัวบน <laughs> เต็งไหมฮะ
สามตัวล่างเนี่ย สามตัวล่างเล่นถือระยะกลางยาวนะครับเล่นไปจนถึง
ค่ะ
เอ ซี ไปหนึ่งปีก็สบายๆครับ
ก็ถึงปลายปีห้าแปดโดยประมาณค่ะนี่คือราคาเป้าหมายเป็นราคาเป้าหมายซอฟต์ๆด้วยใช่ไหม
ครับครับปลายๆครับครับ ครับ อ่าครับทางไทยพาณิชย์โดยส่วนใหญ่ให้ราคาหุ้นเป้าหมายเนี่ยซอฟต์ๆทั้งนั้นนะ
<laughs>
ไว้รออีกทีหนึ่งก็แต่สิ่งที่กังวลอย่างหนึ่งก็
ค่ะ
เพื่อนนักลงทุนอย่าลืมติดตามเรื่องราคามันสักนิดหนึ่งนะครับให้มันทรงๆตัวให้นิ่งๆก่อน
อือฮึ ค่ะ
คนที่ติดหุ้น ในกลุ่มพลังงานอยู่นะครับใจเย็นสักนิดนะรอสัก
พลังงาน
ผมว่า ราคาน้ำมันคงไม่ลงไปเล่นที่สี่สิบเหรียญแล้วฮะหกสิบเหรียญเนี่ยผมว่าก็เต็มที่ของเขาแล้วนะฮะแต่ต้องใจเย็นการจะฟื้นตัวจะฟื้นตัวลำบากหน่อยครับผม
อืม ค่ะ ค่ะมันก็จะหย่อนหย่อนกันอยู่ประมาณช่วงนี้
ครับอย่าอย่าซื้อเพิ่มแล้วกัน
อย่าซื้อเพิ่มเลยค่ะ
เป็นเพราะว่าอุตสาหกรรมมันยังไม่มา
อืม
อุตสาหกรรมไม่ไปอุตสาหกรรมนี้เนี่ยอย่าลืมว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะมีผลกระทบในแง่ของปริมาณตลอด
ค่ะ อือฮึ
เอเปกจะคุยกันอีกทีคือมิถุนา
โอ้ยครึ่งปี
ครึ่งปีเพราะฉะนั้นนี่เราเริ่มต้นวันที่หนึ่งมกราใหม่ๆอยู่นะเพราะนั้นรออีกหกเดือนรอให้ดูให้ชัดๆนะครับ
ค่ะ
เลือกหุ้นหกตัวมาให้แล้วอ่ะสามตัวแรกกับสามตัวบนเราเอาตัวนี้ก่อน
อ๋อนะ สามตัวสามตัวบน
ครับ
นะมีตัวเต็งนะคะทั้งเล่นสั้นแล้วก็เล่นกลางจนถึงยาวที่มีมาฝากกันหมวดไหนที่ต้องหลีกเลี่ยงเป็นพิเศษนอกเหนือจากพลังงานไหมคะ
ครับ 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 เอ่อถ้าเกิดเข้าในหมวดของยาง
อืม
ยางเนี่ยนะเขากำลังขอราคาขึ้นกันอยู่
อ่าใช่ใช่ขอกัน
ยาง โอเคหมวดไปก่อนเลยหมวดเกษตร
หมวดเกษตร
เกษตรเลยภาคเกษตรเลยน้ำมันปาล์มหมดยางพวกนี้หลีกเลี่ยงไปก่อนหมวด ถ้าเป็นอุตสาหกรรม แฟชั่น
ค่ะ
นะหมวดนี้หลีกเลี่ยงไปก่อนหมวดที่น่าจะลงทุนมากๆน่าลงทุนมากๆคือหมวดของ
ยาพวกเกษตร ค่ะ ไอ ซี ที น่าไหมคะ
ไอ ซี ที ก็ ไอ ซี ที นี่น่ามาก เป็นเพราะว่าอยู่ในหมวดของอุตสาหกรรมในแง่ของการ
<laughs>
ไอ ซี ที โมเดล
อือหือ
นะไอตัวนั้น ไอ ซี ที โมเดลจะแยกออกไปเลยละ ไอ ซี ที มันแยกออกเป็นหลายตัวหุ้นเป็นเรื่องของบริษัทมือถือเป็นเรื่องของการวาง
ค่ะ
ระบบนะอันนี้น่าสนใจมากหมวดโรงพยาบาลอย่าลืม
ค่ะ อ๋อกำลังจะถามอาจารย์โรงพยาบาลเป็นยังไง
โอ้โหดีมากดีมากจริงๆครับใครไปดู
แต่บางที พี อีเขาบอกว่า พี อี โรงพยาบาลมันสูงใช่ไหมคะอาจารย์
เล่น พี อี ที่ไหน
อืม
เล่นถ้าพินเล่น พี อี สิงคโปร์เนี่ยสี่สิบเท่าสี่สิบห้าเท่านะ
อืม
อ่าถ้าเล่น พี อี บ้านเราสามสิบสามห้าเท่านะ
อันยังต่ำกว่าสิงคโปร์อ๋อ
อ่ายังยังยังต่ำกว่าเพราะฉะนั้นอ่าถ้ามอง long term ใครดูหุ้นโรงพยาบาลขอให้ดูย้อนหลังไปสักสามปีจะเห็นภาพที่ชัดเจนนี่ยังไม่เปิดเสรีอาเซียนนะ
ค่ะ อืม
เปิดเสรีอาเซียนเนี่ยมาเนี่ย earning มันจะไล่ไล่แล้วทำให้ พี อี ลง
โรงพยาบาลนี่ต้องใจเย็นๆไหมคะต้องใช้เวลาพอสมควรไหมคะเพราะมันบางคนบอกมันขยับช้า
ผม ลงทุนไงเป็นลงทุนอ่าพอซื้อเสร็จเนี่ยฝังเลย
อืม
คืออย่าไปดูมันดูทุกวันเหนื่อย
อืม
ไม่ไปทีแต่พอหกเดือนดูทีนี่ตกใจนะอุ้ยทำไมทอง
<laughs> อืม
อย่างนั้นเลยนะอ่าอ่าเพื่อนนักทุนลองดูครับ
อืมอื ม คือถ้าจะเล่นลงทุนอาจารย์แนะนำในปีนี้กลยุทธ์จะต่างจากปีห้าเจ็ดมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ อ่าปีนี้เนี่ยความผันผวนจะมากขึ้น
มากขึ้นอืม
ความผันผวนจะมากขึ้นเพราะมันเป็นการรองรับกับตัวเลขอย่าลืมว่าอเมริกาต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
แต่ท้ายของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต้องต้องอย่าลืมนะครับว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันส่งผลอย่างหนึ่งก็คือเศรษฐกิจอเมริกาโต
อือฮึ
ความหมายนั่นก็คือ
เพราะเศรษฐกิจเขาดีเขาถึงขึ้นอ่า
อ่าอ่า อันที่สองราคาน้ำมันที่ลดลงมาเนี่ยจะทำให้ต้นทุนทางธุรกิจเนี่ยลดลง
อ่าฮะ
cost of fund ลดลงพอ cost of fund ลดลงจะทำให้บริษัทจดทะเบียนมีกำไรมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการแกว่งตัวเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
อืม
ของอเมริกา จะทำให้ตลาดหุ้นผันผวน
ค่ะ
แต่การลดลงของราคาน้ำมันจะทำให้บริษัทจดทะเบียนดีขึ้น ไอ้ตัวนี้มันจะผันผวนแต่ท้ายที่สุดท้ายที่สุดทั้งสองอย่างตอบคำถามว่าเศรษฐกิจโลกกำลังดี
อืม ค่ะ อืม
เพราะนั้นคือมองกลางดีกว่ามองระยะสั้น
ค่ะ
คือถ้าเล่นระยะสั้นเหนื่อยเหนื่อย
ค่อนข้างที่แต่ว่าจะปีปีนี้ปีใหม่อาจารย์มองไตรมาสแรกยังไง เป็นจังหวะดีไหมในการเข้าไปเก็บหุ้น
ไทยพาณิชย์เนี่ยวางตำแหน่งหกหุ้นตัวนี้นะหกหุ้นไว้เนี่ยว่าพันหกเขาบอกว่าอย่างนี้ทางพาณิชย์บอกงี้ครับท่านผู้ชมครับคุณแอนครับบอกงี้
ค่ะ บอกงี้ <laughs> ทิ้งความหวังไว้ข้างหลัง
ทิ้งพันหกไว้ข้างหลัง yes
แล้วเรามองไปที่
ทิ้งพันหกไว้ข้างหลัง เอาพันแปดเลยพันหกนี่ไม่ต้องสนใจเลย
โอ้โหปีนี้พันแปดนะปลายปีน่าจะมีโอกาสเห็น
เห็นไหม อ่าพันแปดใช่แต่พันหกนี่ทิ้งไปเลย
อืม ค่ะ โอเคได้
โอเค <laughs> ครับ
ย้ำย้ำย้ำหุ้นกันนิดหนึ่ง นะตัวสามตัวบนและสามตัวล่าง
อ่า
<laughs> สามตัวบนที่เป็น
สามตัวบนท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว เอ เอ วี นะเอเอเชีย
อ่า
เจ็ด บาทเป้า นกแอร์นะ
อ่า
ยี่สิบ บาท เอราวัณเจ็ดบาทด้วยกัน
ครับ
สามตัวนี้อาจารย์ให้ไว้เล่นประมาณ
ครับ
สาม เดือน
สามเดือนครับ
นะเพราะว่าเล่นตาม season การท่องเที่ยวนะถึงมีนาก็ปรับกันนะ
ครับครับ ครับ
ส่วน สาม ตัวล่าง
สามเดือน
<laughs> สามตัวนะ
ครับ
เป็นอมตะนะคะเป้า ยี่สิบ เอ เอส พี เอเชียพลัส ห้าบาท ห้าสิบ เลขตัวหนึ่งคือ ไอ ที ดี หุ้นก่อสร้าง โอ้โห มองปรับไป สิบบาท สี่สิบ นะ
ตัวนี้เป็นไฮไลท์ไฮไลท์มากๆซื้อถือฟังครับ
กลางถึงยาว <laughs> โอเคค่ะเอาละค่ะ
โอเคครับ
นี่คือกลยุทธ์และก็หุ้นแนะนำนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราคงต้องพักกันก่อนสักครู่ต้องขออนุญาตลาอาจารย์ไปเลยแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงหน้าติดตามกันต่อใครอยากจะเคลียร์หนี้สินเก่าๆ แล้วก็เพิ่มเงินงอกเงยใหม่ๆ เป็นของขวัญปีใหม่ พลาดไม่ได้ช่วงหน้าค่ะ
เพราะเงินของคุณมีค่าจึงต้องวางแผนการลงทุน ซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับบลจ.กรุงไทย เพื่อหักลดหย่อนภาษีสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท การันตีด้วยรางวัลบริษัทจัดการกองทุนที่ดีที่สุดของไทย สาม ปีซ้อน มีนโยบายการลงทุนที่หลากหลายให้เลือก ซื้อง่ายที่ธนาคารกรุงไทย ทางออนไลน์ เค แทม Smart Trade หรือผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
True Visions ขอมอบสิทธิพิเศษเหนือระดับสำหรับสมาชิก Platinum เอช ดี และ Gold เอช ดี กับแคมเปญ Platinum and Gold Rewards รับบริการสุดพิเศษ True Visions เอช ดี พี วี อาร์ ฟรีตลอดอายุสมาชิก ให้คุณบันทึกรายการโปรด เก็บความสุขบนหน้าจอไว้กับคุณได้เสมอ True Visions Anywhere Free ให้คุณไม่พลาดชม True Visions ได้ทุกที่ทุกเวลา มอบทันทีบัตร True Black Card และ True Red Card รับบริการเหนือระดับกับสิทธิพิเศษและส่วนลดเฉพาะคุณได้ฟรีตลอดอายุสมาชิก อิ่มไปกับร้านอาหารดังกว่า หมื่น แห่งทั่วประเทศช็อปจุใจกว่า ร้อย แบรนด์ชั้นนำทุกห้างดัง และเพลินกับบริการพิเศษอื่นๆอีกมากมาย Platinum รับชม สอง ช่องเพิ่ม บี บี ซี Entertainment และ บี บี ซี ซี บี บี Go อัปเกรดชม Platinum วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่าพลาดติดตามแคมเปญสุดพิเศษที่มีให้เฉพาะคุณได้ทุกๆเดือน Platinum Rewards และ Gold Rewards สิทธิพิเศษเหนือระดับสำหรับสมาชิก Platinum และ Gold
ค่ะมาช่วงนี้นะจะชวนคุณผู้ชมมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันค่ะแต่ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่จะทำให้เงินของผู้ชมนี้งอกเงยขึ้นมาเพื่อรับปีใหม่นะคะกูรูของเราในช่วงนี้นะคะคุณฉัตรพงศ์วัฒนจิรัตน์นะคะผู้บริหารงานพัฒนาการให้คำปรึกษาลูกค้าบุคคลจาก K-Expert ธนาคารกสิกรไทยน่าสนใจแค่ไหนติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ต้องบอกว่าการบริหารการเงินส่วนบุคคลก็ยังเป็นเรื่องที่จำเป็นในช่วงเวลานะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปีใหม่นี้ทาง K-Expert ธนาคารกสิกรไทย ก็จะมาแนะนำถึงวิธีในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเงิน เพื่อที่จะช่วยให้เรามีเงินงอกเงยเพิ่มขึ้นในช่วงการรับปีใหม่นี้นะครับ ในเรื่องแรกเรื่องของการลงทุนนั้น หลายท่านบอกว่าอยากจะทำเงินให้งอกเงย จะต้องเอาเงินลงทุนไปอยู่ที่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง อย่างเช่นหุ้นทองคำน้ำมันเพื่อที่เงินจะได้งอกเงยเพิ่มขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นที่ต้องทำอย่างนั้นเสมอไปนะครับ ในเรื่องของการออมการลงทุนนั้นเรามีวิธีการปรับเปลี่ยนเงินอย่างง่ายๆ ข้อแรกเลยนะครับ ผมสังเกตดูแล้วหลายท่านเวลาจะทำเงินให้งอกเงย มักจะเป็นเรื่องการลงทุน แต่ลองไปสังเกตดูดีๆนะครับ เงินส่วนใหญ่ของเราอยู่ที่ไหน บางท่านนำเงินไปอยู่ที่เงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งผลตอบแทนในปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่ต่ำเลยทีเดียวนะครับอย่างเงินฝากออมทรัพย์ปัจจุบันให้ผลตอบแทนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เบ็ดเสร็จยังต้องมีการเสียภาษีอีกด้วยนะครับ คราวนี้เวลาเราจะปรับเปลี่ยนเงินเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆ อย่างแรกคือแนะนำให้ไปเปิดบัญชีกองทุนรวม ถามว่ามีกองทุนประเภทไหนที่มีความเสี่ยงในระดับที่ต่ำที่สุดบ้างนะครับ เจ้าหน้าที่สถาบันการเงินก็จะแนะนำมาแล้วแหละว่ามีกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนตลาดเงิน หรือว่าภาษาอังกฤษคือ Money Market Fund นะครับ ตัวนี้ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนที่ได้รับยังได้รับการยกเว้นไม่ต้องนำไปเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยนะครับ กองทุนนี้มีสภาพคล่องสูงมาก เราสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการ เงินค่าขายคืนจากหน่วยลงทุนนั้นจะเข้าในวันทำการถัดไป วิธีการง่ายๆแค่นี้นะครับ ที่ช่วยให้เราปรับเปลี่ยนเม็ดเงินจากที่เราได้แค่ ศู จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมาอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ว่าสำหรับท่านที่มีเงินเยนเราสามารถเลือกกองทุนอีกประเภทหนึ่งได้ครับ เรียกว่าเป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นประเภทที่กำหนดระยะเวลา กองทุนพวกนี้จะออกมาเป็นช่วงๆนะครับ บางช่วงออกมาที่ สาม เดือน บางช่วงออกมาที่ หก เดือน หรือบางช่วงจะออกมาที่ หนึ่ง ปี ลักษณะกองทุนเช่นนี้มีผลตอบแทนที่มากกว่ากองทุนตลาดเงินอย่างที่ได้กล่าวไป โดยในช่วงของ หก เดือนนะครับ ผลตอบแทนคาดหวังน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีข้อควรระวังสำหรับผู้ที่จะลงทุนในกองทุนนี้นะครับ เพราะกองทุนนี้ถือว่าเป็นกองทุนปิดคำว่ากองทุนปิดคือเราลงทุนไปแล้วไม่สามารถที่จะขายคืนได้ก่อน จนกว่าจะครบกำหนดนะครับ แสดงว่าผู้ที่ลงทุนจะต้องมีเงินเย็นไว้เพียงพอ อย่างเช่นใครก็ตามเลือกกองทุนปิดระยะสั้น หก เดือน จะต้องถือครองให้ครบกำหนด หก เดือนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถได้รับเงินออกมา นี่นะครับเป็นวิธีการปรับเปลี่ยนเงินฝากของเราอย่างง่ายๆ เพื่อที่จะทำให้ผลตอบแทนงอกเงยขึ้น แต่นั่นก็ไม่ใช่เทคนิคเดียวนะครับที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ อีกเทคนิคหนึ่งคือเป็นเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายครับ ในลำดับแรกนะครับ เรามาดูเรื่องการเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายกัน สิ่งที่ทำง่ายๆที่สุดก็คือการควบคุมพฤติกรรมการใช้จ่าย บ่อยครั้งนะครับที่เราใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อของไปโดยที่เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราเสียเงินไปมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นท่านผู้หญิงหลายท่านอาจจะไปซื้อกิ๊บติดผม วันหนึ่งซื้อตัวหนึ่งนะสัปดาห์หนึ่งซื้อไปห้าตัว เวลาแปลงออกมาเป็นเงินแล้วอาจจะเป็นเงินที่จำนวนพอใช้ได้เลยทีเดียว บางคนติดกาแฟนะครับ ต้องบริโภคสัปดาห์ละหลายๆแก้ว เราลองมาสำรวจพฤติกรรมดูดีไหมครับ ว่าเรามีการใช้จ่ายกับสิ่งที่เราสามารถลดได้บ้างหรือเปล่า แนะนำนี้ครับ ให้ไปทำบันทึกรับจ่าย บันทึกรับจ่ายครับ สามารถทำได้ง่ายด้วยการจดบันทึกว่าในแต่ละวันเราใช้จ่ายกับเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง ด้วยจำนวนเงินสักกี่บาท แล้วนำค่าใช้จ่ายเหล่านั้นเนี่ยมารวมเป็นก้อนนะครับ เพื่อที่จะแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มที่สามารถลดได้กับกลุ่มที่กลุ่มที่เรียกว่าจำเป็นไม่สามารถที่จะลดได้ เวลาทำบันทึกรับจ่ายนะครับ จริงๆแล้วจะจดในกระดาษก็ได้ หรือจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมแบบ Excel ก็ได้ ทางเว็บไซต์ K-Expert นะครับ ก็มีโปรแกรมสมุดบันทึกรับจ่ายให้ดาวน์โหลดได้ฟรี เพื่อที่จะทำให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ลองไปที่เว็บไซต์ของ K-Expert ได้นะครับ อย่างที่สองในเรื่องของการควบคุมพฤติกรรมเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องทำแบบมีเป้าหมายนิดนึง คือไม่ใช่ว่าเราจะออมไปเรื่อยๆ อย่างที่ไม่รู้ว่าจะออมที่ระดับเท่าไหร่นะครับ หลายท่านบอกว่าการออมที่ดีควรจะอยู่ที่อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน แต่ผมบอกได้เลยอย่างนี้ครับว่าเราคำนวณมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อเดือนเนี่ยไม่เพียงพอกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ทางที่ดีแล้วมาตรฐานในการออมควรจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเราในแต่ละเดือน ใช้เทคนิคนี้ก็ได้ครับ คือการออมก่อนใช้ ได้เงินมาเท่าไหร่เก็บเงินไว้เลยครับ ร้อยละยี่สิบ นำที่เหลืออีก แปดสิบ ไปใช้จ่าย แต่ไม่ต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ เหลือเท่าไหร่ก็ค่อยมาเก็บออมเพิ่มอีก วิธีการนี้จะทำให้เงินออมของเราเนี่ยงอกเงยเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เทคนิคที่สองสำหรับใครก็ตามที่มีภาระหนี้สินอยู่ จริงๆแล้วปีใหม่เป็นโอกาสที่ดีนะครับ หลายท่านได้เงินก้อนมาเอาเงินก้อนตรงนั้นไปโปะหนี้โปะสินซะนะครับ หนี้สินที่น่ากลัวก็คือหนี้สินจากการกดบัตรเงินสดออกมาใช้ หรือว่าหนี้สินจากการกดเงินล่วงหน้าหนี้สินประเภท personal loan ต่างๆ ซึ่งดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว การที่เราต้องจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละเดือนสูงในจำนวนขนาดนี้อาจจะเป็นตัวบั่นทอนไม่สามารถทำให้เราออมเงินได้อย่างที่คาดหวังนะครับ ดังนั้นได้โบนัสมาอย่าลืมไปปิดหนี้ นอกจากนี้ใครก็ตามที่มีบอกว่าเป็นหนี้สินระยะยาวนะครับ อย่างเช่นเป็นหนี้บ้าน จริงๆแล้วได้เงินก้อนมาแบ่งเงินก้อนบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะไปทยอยปลดหนี้ลงซะ ในในเดือนต่อๆไปก็จะช่วยให้ หนี้สินเนี่ยมีปริมาณของดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายในจำนวนที่ลดน้อยลง การโปะหนี้เร็วนะครับ ช่วยให้เราปิดหนี้ได้เร็วขึ้น สามารถประหยัดดอกเบี้ยลงได้ อีกสองเทคนิคที่จะแนะนำนะครับ คือในเรื่องของการทำประกัน จะว่าไปอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นตัวที่สร้างค่าใช้จ่ายให้เกิดขึ้นได้ บางคนไปประสบอุบัติเหตุ หรือว่าบางคนพบว่าตัวเองเป็นโรคร้ายแรงเนี่ย พอพบขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาล ดังนั้นอย่าลืมทำประกันไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประกันโรคร้ายแรงประกันอุบัติเหตุจริงๆแล้วเบี้ยประกันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ มีตรงนี้ไว้ช่วยให้เราให้เราอุ่นใจได้ ใครมีบ้านอยู่ก็ทำประกันอัคคีภัยด้วยนะครับ และก็เทคนิคสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือการลดหย่อนภาษีตามสิทธิ์ซะ หลายท่านนะครับ เวลาจะไปซื้อกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อการลดหย่อนภาษีจะทำในช่วงปลายปี ซึ่งจากสถิติแล้วหุ้นในช่วงปลายปีจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง แต่หุ้นในช่วงกลางปีจะอยู่ที่ระดับที่ต่ำกว่า ดังนั้นใครก็ตามที่วางแผนดีนะครับ มาซื้อหุ้นในช่วงกลางกลางปีจะได้ประโยชน์กว่าการซื้อหุ้นในช่วงปลายปีครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆที่เราจะช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้มีเงินออมงอกเงยขึ้นต้อนรับปีใหม่นี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าใหม่ๆอาจจะไม่คุ้นเคยกันนักนะก็อย่าลืมจดสิ่งที่เราต้องทำและสิ่งสำคัญนะคะที่คุณฉัตรพงษ์แนะนำนะคะเรื่องของการออมเป็นสิ่งที่ง่ายค่ะแต่ว่าอย่าลืมอย่าใช้ก่อนออมปรับใหม่เป็นออมก่อนใช้ด้วยนะคะส่วนท้ายรายการแบบนี้ค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรือเป็นความร่วมมือกันเพื่อให้เกิดการก้าวหน้าขึ้นนะคะกับบริการของแบงก์นั่นเองค่ะล่าสุดเนี่ยทางด้านของคุณวันคำวรวงศ์นะกรรมการผู้จัดการใหญ่จากธนาคาร บี ซี อี แอล จากลาวนะคะก็ได้ร่วมมือนะคะกับธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยค่ะในการเป็นพันธมิตรเพื่อให้บริการนะคะโอนเงินด่วนระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า Speed Send ค่ะของกลุ่ม ซี ไอ เอ็ม บี ตัวนี้เนี่ยเป็นบริการโอนเงินที่ง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะผู้ส่งเงินไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีเพียงมีพาสปอร์ตหรือใบรับรองการทำงานขณะที่ขาผู้รับนะคะจะได้รับเงินรวดเร็วค่ะไม่มีค่าธรรมเนียมในการรับเงินและถูกกว่าผู้เล่นรายอื่นๆในตลาดด้วยนะคะที่สำคัญ Speed Send เป็นบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของแรงงานต่างชาติอย่างแท้จริงนะคะตัวนี้เขาบอกกันเอาไว้โดยเฉพาะชาวอาเซียนค่ะถือเป็นบริการลำดับแรกๆที่เจาะกลุ่มตลาดแรงงานต่างชาติในภูมิภาคนะคะซึ่งก็คือถือเป็น ASEAN Product for ASEAN People ค่ะ ใครก็ตามที่มีคนรู้จักนะคะต้องทำงานข้ามชาติตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริการค่ะที่เขามีมาฝากกันไปต่อด้วยความฉลาดนะคะของ เอ ที เอ็ม เดี๋ยวนี้เนี่ยบางคนต้องคอยจดจำนะว่าเอ๊ะเราจะต้องไปโอนเงินเลขที่บัญชีปลายทางคืออะไรบ้างมันมีความฉลาดถึงขั้นที่บอกว่าคุณไม่ต้องจำมันช่วยจำให้นะคะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเขาพัฒนาฟังก์ชันการใช้งานของตู้ เอ ที เอ็ม ที่เรียกว่า Smart เอ ที เอ็ม ฉลาดรู้ใจคุณค่ะให้ลูกค้าสามารถโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ต้องจดจำเลขบัญชีปลายทางยังไงนะเขาบอกว่ามันสามารถจะมีความสามารถในการจดจำหมายเลขบัญชีล่าสุดค่ะที่ลูกค้าทำการโอนทั้งระหว่างบัญชีภายในธนาคารสามบัญชีและบัญชีต่างธนาคารจำนวนสามบัญชีรวมทั้งสิ้นหกบัญชีสูงสุดนะคะนอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าต่างชาติด้วยระบบแสดงผลเมนูสี่ภาษาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษญี่ปุ่นจีนและเมียนมานะคะจะขึ้นเมนูให้เลือกทันทีตั้งแต่เสียบบัตรเข้าเครื่องลูกค้าสามารถใช้บริการ Smart เอ ที เอ็ม รู้ฉลาดรู้ใจคุณกว่า เก้าพัน เครื่องทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะถือเป็นนวัตกรรมใหม่ๆต้อนรับปีใหม่กันค่ะแต่ว่าตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอให้คุณผู้ชมโชคดีนะคะสำหรับการลงทุนสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งดิฉันพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ